เอาละค่ะ มาคุยกันต่อกับ NewsHour นะคะ ก็ไปดูประเด็นระดับโลกบ้างนะคะ ทั่วโลกจับตามองสัมภาษณ์พิเศษ เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนเผยเรื่องราวชีวิตในราชวงศ์นะคะ ก็ดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในราชวงศ์อังกฤษกับโอปราห์วินฟรีค่ะ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส เมื่อคืนวันอาทิตย์ตั้งแต่ช่วง prime time เลยคือ สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม สองชั่วโมงอ่ะพี่โส
ใช่
คุย สองชั่วโมงนะ
สัมภาษณ์ไง
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นการสัมภาษณ์ราชวงศ์อังกฤษที่รับการจับตามองมากที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่หลังเจ้าหญิงไดอาน่าเลยนะคะ ซึ่งเป็นพระมารดาของเจ้าชายแฮร์รี่ ซึ่งซึ่งเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็โอ้โห อันนั้นก็เป็นแบบข่าวดังเลย เพราะว่า ครั้งนั้นเนี่ยเจ้าหญิงไดอาน่าออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความล้มเหลวในชีวิตสมรสของพระองค์กับเจ้าฟ้าชายชาลส์ค่ะ ครั้งนั้นมีผู้ติดตามในอังกฤษสูงสุดเป็นประวัติการณ์คือมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนนะคะ คราวนี้ก็ต้องติดต้องดูตัวเลขว่ามีคนติดตามมากน้อยขนาดไหน แต่ประเด็นก็คือว่าที่ให้สัมภาษณ์รอบนี้มีประเด็นหนักๆ อยู่ สองสาม เรื่องที่โอ้โหคงคุยกันไปได้อีกหลายวันเลยนะพี่โสคะ
ครับ
อย่างเรื่องหนึ่งเธอบอกว่าเธอเคยคิดฆ่าตัวตาย เธอบอกว่าในช่วงที่ยังมีบทบาทเป็นสมาชิกระดับสูงของราชวงศ์เธอเห็นราชวงศ์ถูกประโคมข่าวตลอดเวลาและหลายครั้งก็เป็นเรื่องราวของตัวเธอ บอกเมแกนบอกว่าเป็นความคิดที่น่ากลัวมาก และเธอไม่สามารถอยู่คนเดียว เธอพยายามให้ทางสำนักพระราชวังช่วยเหลือแต่ก็ถูกปฏิเสธเนื่องจากส่งผลต่อภาพลักษณ์ของราชวงศ์ แล้วก็บอกว่าเธอได้ติดต่อกับพระสหายคนหนึ่งของเจ้าหญิงไดอาน่าด้วย ก็คือคือเหมือนกับได้รับแรงกดดันอย่างอย่างมากเลย แล้วก็จนถึงขั้นว่าอยากจะฆ่าตัวตายประมาณนี้
คืออย่าคือเมแกนเนี่ยเป็นนักแสดง
ค่ะ
มาก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วก็การที่ไปคบกับเจ้าชายแฮร์รี่ผ่านนัดบอร์ดเนี่ยนะ
ค่ะ
นัดบอร์ดเนี่ยนะเธอต้องรู้ว่าคบกับใคร
ค่ะ
และถ้ามีการแต่งงานเธอต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อือหือ
เธอจะอ้างความไม่พร้อมไม่ได้ เพราะเป็นข่าวมาก่อน
อ่า ใช
ใช่ไหมล่ะเป็น่ข่าวมาตั้งนานความสัมพันธ์ของตั้งเป็นตั้งนานแล้วตั้งสองปีกว่าจะแต่งงานกันนะ
ค่ะ
เธอต้องรู้ว่าสภาพที่รอเธออยู่คืออะไรนกยูงเธอเป็นนี่วันนี้คือเป็นการแสดงของเธออีกอันหนึ่งนะและเธอดราม่าได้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 จนกระทั่งสื่ออังกฤษบอกว่านี่เป็นการแสดงออกเพื่อผลประโยชน์ตัวเองนั่นเลย
อืม อื้อหือ
สื่อแท็บลอยด์ของอังกฤษนี่
เนาะ แท็บลอยด์ใช่ไหม
แสบๆมันเป็น The Mirror The Sun Daily Mail
ค่ะ
อะไรอ่าอีกตัวหนึ่งอ่ะนะครับ ก็มาลุมลุมลุมใส่เลยถือเป็นเป็นโอกาสโอชะ
ค่ะ
ที่ขอจะเอาคืนอย่างนั้นก็ปกป้องคือบอกว่าการที่สองคนเนี่ยสองสองพระองค์เนี่ยนะ
ค่ะ
มากล่าวร้ายเอาพูดทำนองเอาดีเข้าตัว
อืมค่ะ
ใช่ไหม ไม่มีเรื่องที่ที่เลวร้ายไม่เคยโทษตัวเองเลยไม่โทษคนอื่นตลอดเวลาโทษทั้งราชวงศ์โทษทั้งสื่ออังกฤษโทษทั้งสภาพแวดล้อมต่างๆแรงกดดันสังคมแล้วก็พูดถึงที่ตัวเองถูกกระทำโดนบุล
อืม ค่ะ
เธอถูกกล่าวหาว่าตัวเองเนี่ยมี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 บรรดาข้าราชบริพารในสำนักก็บอกว่าเธอเมแกนเนี่ยบูลลี่ แต่แต่เมแกนเองก็อ้างว่าตัวเองถูกบูลลี่ถูกบูลลี่เทถูกบูลลี่เอง
ถูกบูลลี่ ค่ะ
นะ
อืม
คือเธอถูกกล่าวหาเธอไประรานถ้อยคำกับบรรดาข้าราชบริพาร
อืม
ใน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 วัง
ในวังอาใช่
ใช่ไหมแต่เธอบอกเธอเป็นผู้ถูกกระทำอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ต่อไปอาจจะมีสัมภาษณ์ของคนต่างๆออกมาเพื่อตอบโต้
ค่ะ
เมแกนเพราะคราวนี้เธอก็เหวี่ยงแหกวาดใส่ทั้งทั้งเหตุการณ์ต่างๆทั้งกรณีที่เธออยากจะฆ่าตัวตายเธอเปล่าเปลี่ยวเธอเหงาเธอถูกบูลลี่เธอถูกทอดทิ้งอะไรก็แล้วแต่ความไม่พร้อมและเธอทนอาจจะทนไม่ได้กับระเบียบของการเป็นอยู่ในราชวงศ์เจ้าชายแฮร์รี่คงจะเอาใจตามใจภรรยาว่าง่ายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ในเมื่อคนที่ตัวเองรักไม่ไม่มีความสุขก็ตัดสินใจลดภารกิจในนามของราชวงศ์ออกไปแต่ไม่ยอมละทิ้งฐานันดร
ราชวงศ์ ยังเป็น Duke เป็น Duchess อยู่
ไปใช้ชีวิต บอกจะไปชีวิตแบบคนธรรมดาแล้วก็มีบ้านถึงสิบสี่ล้านกว่าสิบสิบล้านกว่าดอลลาร์นะไปซื้อบ้านสิบสี่ล้านกว่าเหรียญเนี่ยนะไม่ธรรมดาแล้วก็จะบอกถ้าหากว่าต่อไปเนี่ยถ้าคืนฐานันดรนะเป็นคนธรรมดาก็อีกเรื่องนะแต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าตอนนี้ยังใหม่ๆอยู่วันวันเนี้ย
อืม ค่ะ
ที่อังกฤษกำลังออกสถานี ไอ ที วี อยู่
ค่ะ
นะครับเราพรุ่งนี้ก็อาจจะมีประเด็นเพิ่มเติมจากสื่ออังกฤษ
ค่ะ
นะ
อืม
ที่จริงสองชั่วโมงก็ประเด็นก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าจริงๆควรจะมากกว่านี้เยอะนะ
ใช่ เขาเด็ด ๆ มา สองสาม ประเด็นไงพี่โส ประเด็นแรกที่จะบอกว่า เธอคิดฆ่าตัวตายใช่ไหมแล้วมีแท็บลอยด์ของอังกฤษเข้าไปพาดหัวบอก
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
I want to kill myself อ่ะ เขาพูดอย่างนี้แล้วพาดหัวแล้วก็ใช้ภาพแบบเนี่ย
อ่า
I want to kill myself เนี่ยนะคะ
ใช่
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือบอกว่า เอ่อ วังอ่ะ วังของอังกฤษเนี่ย แสดงความกังวลเกี่ยวกับ คือผิวสีของของเจ้าชายอาชี
ผิวสีของลูกเธอ แต่ยังดีที่ลูก
แล้วก็จะไม่ให้เป็นเจ้าชาย เพราะว่ากลัวว่าคลอดออกมาแล้วมีสีผิวเข้ม
ใช่ เกิดมีผิวเข้มขึ้นมานะ
อืม เนี่ย
อันนี้ยังดีที่เป็นฝรั่งล้วนเลยนะเลือดผิว
ใช่ค่ะ
ของพ่อนี่เลือดเลือดแรงเชื้อจีนของพ่อนี่แรงกว่าก็เลยเป็นเป็นฝรั่งขาวจั๊ว
เหมือนคุณเหมือนพ่อเหมือนพ่อ ค่ะ
แต่รอดูว่าลูกในท้องลูกในครรภ์ตอนเนี้ยเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อันนี้คราวนี้จะออกมาเป็นสีอะไรก็จะน่าต้องนั่งนานลุ้นอยู่ถ้ามาเป็นแบบแม่นะ
ค่ะ
ก็พ่อกับผู้พี่ชายกับน้องสาวจะเป็นคนละผิวสีกันท้องเดียวกันจริงแต่ว่าผิวสี
ค่ะ อืม
ไอเราไม่รู้ว่ากฎของเมนเดลว่ายังไงนะตามโครโมโซมตามตามยีนตามว่านี้
ค่ะ
นะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือบอกว่า เอ่อ เธอ เอ่อ เธอเนี่ย ที่บอกว่ามีข่าวตั้งแต่ตอนที่ เอ่อ มีงานแต่งงานจบใหม่ๆใช่ไหมคะ แล้วมีข่าวว่าเธอเนี่ยทำให้เคทมิดเดิลตัน ก็คือดัชเชส
น้ำตาไหล
เคทมิดเดิลตันเนี่ย
น้ำตาไหล
ร้องไห้ก่อนที่ อ๋อ ก่อนพิธี เอ่อ เสกสมรสระหว่างเธอกับเจ้าชายแฮร์รี่ แต่จริงๆเธอบอกว่าเรื่องราวเป็นเรื่องตรงกันข้ามเลย แต่สื่อรายงานอีกแบบหนึ่งเลย
อ่า อืม
ก็เลยไม่พอใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงนั้นแหละที่เธอบอกว่าร้องไห้แล้วก็ทำร้ายความรู้สึกของฉันจริงๆนะ ก็นี่ก็อีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ เธอพยายามจะบอกว่าเธอนี่ <tsk> แหมทนรับอะไรหลายๆอย่างไม่ได้เลย
ก็ก็นี่แหละถึงบอกว่าสื่ออังกฤษบอกว่าเธอเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเผาสะพาน เชื่อมโยง กับราชวังแล้ว
ค่ะ
อาจจะไม่มีทางได้กลับไปอังกฤษอีกเลย
ค่ะ
หรือไม่ได้กลับเข้าวังอีกเลยอ้างว่าความสัมพันธ์ของของกับ
อือฮะ
พระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองยังดีอยู่นะ
เออ
ทั้งคู่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าชายแฮร์รี่บอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับแม่กับกับกับย่า
ค่ะ อะฮะ
กับกับย่าอยู่นะ
ค่ะ
คุณย่าอยู่แต่ว่ากับคนอื่นนี่ไม่บอกแม้กระทั่งกับพ่อก็มีความสัมพันธ์ที่พ่อไม่รับสายโทรศัพท์คุยแล้วไม่รับพ่อไม่รับสายคุยเรื่องนี่ละชีวิตทั้งหลายแหล่ที่เชิญมา
อืมค่ะ
แล้วก็พี่ชายอาจจะมีปัญหากันด้วยก็ว่าเรื่องของสะใภ้นะ
ค่ะ
สะใภ้สองสะใภ้ก็เจอกันอาจจะไม่ คบเรียมกันนะปีเดียวกันนะ
ค่ะ
อ่า
นะ
ซึ่งต่อไปเขาจะมีคนไป สมองไหนอ่ะ ไปสอบเสาะมาอีกบรรดาจากอดีตแม้วันนี้แม้กระทั่งเลขาของ อ่าเลดี้ไดอาน่านะเจ้าหญิงไดอาน่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นตอนนี้ไปอยู่ที่อเมริกาก็ให้สัมภาษณ์ ไมเคิลสเปโกนิชของ ซี เอ็น เอ็น พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ให้ความเห็นต่างๆกับกับกับ ของเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์วันนี้ก็มีก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายไม่ไม่เป็นการใส่ ไม่มีอะไรรุนแรงนะก็พูดตามตามสไตล์ของเขา
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า
ส่วนฝั่งของเจ้าชายแฮร์รี่นะคะ ก็มีประเด็นที่พูดถึง คือเจ้าชายแฮร์รี่หลายครั้งที่ เอ่อ ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย ก็จะพูดถึงเจ้าหญิงไดอาน่า โดย เอ่อ หลายครั้งก็จะบอกว่าไม่อยากให้ภรรยาเนี่ยเผชิญชะตากรรมเดียวกับแม่ อ่า แบบเหมือนคุณแม่เนี่ยนะคะ ซึ่งก็เจ็บปวดมาก
ก็เมแกนก็บอกเนี่ยไม่ฉันเกรงว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไง
อ่า อย่างเมื่อวานนี้เจ้าชายแฮร์รี่ก็บอกว่าเมแกนจะเผชิญกับชะตากรรมเดียวกับเจ้าหญิงไดอาน่าท่ามกลางปมปัญหาทางเชื้อชาตินะ เขาเล่นเรื่องประเด็น racist เนี่ยนะ เชื้อชาติ และคำพูดต่างๆบนโซเชียลมีเดีย เจ้าชายแฮร์รี่บอกเราเคยเสียแม่ไปเนื่องจากผลกระทบที่เจ็บปวดจากการรายงานข่าวที่รุกล้ำข้อมูลส่วนบุคคล ก็คือพูดถึงสื่อนะคะ และบอกว่าตอนนี้ภรรยากำลังตกเป็นเหยื่อในสถานการณ์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็มี สื่อหลายสื่อเขาก็ตั้งคำถามบอกว่า เอ๊ะ เจ้าหญิงไดอาน่ากับเมแกนเนี่ย คือเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมหมายถึงกรณีเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมนะคะ
ไม่ได้คนละเรื่องคนละเรื่องกัน
อยู่ในสถานะที่จะนำมา เอ่อ บอกได้ไหมว่ากำลังเจอตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ก็แตกต่างนะพี่โส
คนละเรื่องกัน
ตอนนั้นเนี่ยกับตอนนี้นะแตกต่างกันนะคะอืม
คนละเรื่องกันคนละเรื่องกัน ได้ ถ้าเทียบตอนนี้กับเมแกนกับ กับตอนตอนสุดท้ายช่วงสุดท้ายชีวิตของไดอาน่านะคนละเรื่องคนละไม่เหมือนกัน
เจ้าหญิงไดอาน่า ตอนนั้นกดดันมาก
เพราะเธอไปคบกับนายโดดี้เจ้าของไอ้ห้างแฮร์รอดในลอนดอนนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า
นะ เอ่อ แล้วก็มีประเด็นที่บอกว่า เมแกนยังบอกนะพี่โสบอกเธอ ก่อนที่เธอจะได้แต่งงานเนี่ย เธอไม่เคยค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าชายแฮร์รี่ และไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษมาก่อนเลย
เป็นไปได้ยังไง ดารานักแสดงเธอมีไม่
ไม่รีเสิร์ชเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะเป็นไปได้ยังไง อันนี้เป็นความผิดของเธอเดี๋ยวไม่โทษได้ไง
ใช่
ความไม่เตรียมไม่เตรียมตัวจะเป็นสะใภ้ทั้งทีไม่เตรียมตัวไม่รู้จะแม่ยายเป็นยังไงแม่แม่สามีเป็นใครญาติพี่น้องเป็นใครบ้างนะข่าวไปทั่วโลกแทบทุกวัน
ทุกคนรู้จักหมดอะ
รู้คนรู้จักหมดแล้วไม่รู้จักได้ไง
ข่าวเยอะมาก
ใช่
เออ แล้วบอกเธอไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษมาก่อน แต่ว่าเจ้าชายแฮร์รี่เป็นคนบอกเธอทุกอย่างที่เธอจำเป็นต้องรู้ แล้วก็มองว่านั่นเป็นเรื่องดี เพราะว่าบอกการไม่พยายามค้นคว้าอะไรทำให้ไม่กังวลเมื่อพบกับราชินีและสมาชิกคนอื่นในราชวงศ์อังกฤษครั้งแรก
เพื่อตัดปัญหานะจากนี้ไปนะทั้งคู่ควรสละฐานันดรนะ
อืม
จะหมดเลยนะจะไม่เหลืออะไรเลย
ค่ะ
ก็ตัดสละไปเลยฐานันดรไม่ต้องไปอาศัย อ่า นี่แหละมาทำมาหากินต่อไป
ค่ะ
มาเป็นเซเลบต่อไป
อื้อฮือ
เพื่อตัดจริงๆไหนก็เผาสะพานทิ้งแล้วนี่
เผาสะพานที่จะเชื่อมไปยังอังกฤษใช่ไหมคะไม่รู้จะได้กลับไปหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่นี่แหละครับ
อืม ดูพาดหัวเสือ
ไปแล้วอาจจะไม่มีการรับจากจากคนอังกฤษที่ดีก็ได้นะใช่
นะ ดูแท็บลอยด์ของอังกฤษนะคะหนัง
คือที่ก็ก็จุดไฟเผาบ้านอ่ะ
อืม นะ ไม่ ไม่ คือ คือ feedback ไม่รู้ คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีไม่ดีเลย
feedback ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ไม่รู้ว่าในอเมริกาเป็นอย่างไรนะ
ไม่ใช่แท็บลอยด์เดียวสื่อใหญ่ๆก็ก็เล่นเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะแต่ไม่ไม่โฉงฉางเท่ากับสื่อแท็บลอยด์ของของอังกฤษแค่นั้นเอง
เออ ค่ะ นะคะ ก็ลองดูพาดหัวข่าวของบรรดาสื่ออังกฤษนะคะ อย่างเช่น เมื่อสักครู่เห็นแล้วที่บอกว่าพาดหัวแบบเนี้ย บอก um, I just didn't want to, to be alive anymore เนี่ย บอก I wanted to kill myself นะ พาดหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีอีก เอ่อ
เป็นประโยคที่กระตุกต่อมน้ำตาให้ทะลักออกมาตามภาษา ชาวบ้านที่ชอบดราม่า
ค่ะ
เห็นไหมจริงไม่จริงไม่รู้นี่อยู่ในใจของคน
ใช่เออ แต่ในด้านหนึ่งเนี่ย พาดหัวแบบนี้คือเหมือนกับสื่อเขาพยายามที่จะชี้ไปให้เห็นว่า เธอเป็นประเภท แบบฉันน่ะ
อืม
มี อะไรอะไร คือตัวเองเป็นศูนย์กลาง
ใช่
ลักษณะแบบอย่าง อย่างนี้นะคะ แล้วก็
มีปมอ่ะ
เอ่อ เออ คือ ไม่มีใครสนใจฉันเลย หรือว่าเอ่อ
อ่าใช่
ทำไมทำกับฉันอย่างนี้
อืม
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ใช่
ฉันอยากจะฆ่าตัวตาย ออกเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ
ใช่
ที่เขาพยายามที่จะ
คือที่จริงเธอก็ ว่าตรงๆก็เธอ ไม่ได้เป็นที่ต้อนรับเท่าไหร่นะเพราะเรื่องผิวสี
ค่ะ
และสังคมอังกฤษโดยเฉพาะยิ่งราชวงศ์ก็ถือเรื่องพวกนี้มากเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แล้วไงไม่มีใครก็ทำอย่างนี้ไงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เอาคนจากตระกูลดีไม่ว่าจะเป็นเคทมิดเดิลตันก็เป็นอะไรก็แล้วแต่เขาถือว่าโอเคประเภทระดับ พอยอมรับกันได้ไงขุนนางขุนนางด้วยกันเนี่ยลูกหลานขุนนางด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ อืม
อ่า
นะ
ก็ก็เจ้าหญิงไดอาน่าเมื่อก่อนก็ธรรมดาที่ไหนล่ะเป็นตระกูลใหญ่ของอังกฤษเขาขุนนางเขาเหมือนกัน
ใช่ ผ่านหมดไงทั้ง
ใช่ ทั้งหมดอ่ะ
ระดับตระกูล รูปลักษณ์
ใช่
ภายนอก ทุกอย่างเจ้าหญิงไดอาน่านี่คือคนแบบ
ใช่
โอ้โห เห็นแล้วก็บอก โอ้โห บอกเจ้าฟ้าชายชาลส์นี่คือเก่งมากเลยไปหาผู้หญิงที่เพียบพร้อมขนาดนี้
คือคือ คือมัน ใช่ มันสังคมอีกแล้วอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยเจอไง
แบบหนึ่ง ค่ะ
ประเทศที่ไม่มีกษัตริย์อะไม่มีราชวงศ์อะเธออยู่ในสังคมแบบนั้นไงแล้วจะมาคาดหวังว่าจะให้ราชวงศ์เปลี่ยนแปลงตามเธอเป็นไปได้ไง
ค่ะ อืม อ่ะ Daily Mail เขาพาดหัวแบบนี้บอก Meghan accuses Palace of racism ก็คือแบบบอกว่า Meghan บอกว่า พระราชวงศ์ พระราชวงศ์อังกฤษเนี่ย
เล่นเรื่องผิวสีผิว
เหยียด เหยียด เออ แบบชอบเหยียดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ
เชื้อชาติเชื้อชาติสีผิว
ใช่นะคะ โอ้ ก็คงจะไม่จบกันแค่นี้นะ
ไม่ไม่ก็สื่อแท็บลอยด์ก็สื่อต่างๆของเขาจะมาเมาส์กันเต็มที่แหละครับ
จริงๆ แท็บลอยด์ของอังกฤษเนี่ยกับ กับราชวงศ์เนี่ยก็ อาจจะชอบ คือแท็บลอยด์เขาชอบข่าวแบบลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นพวกนี่ไงปาปารัสซี่นี่ครับพวกก็พวกนี้แหละที่เลดี้ไดอาน่าตายก็ปาปารัสซี่นี่แหละ
ค่ะ
ที่ไล่ตามถ่ายภาพเธอไง
ค่ะ แต่ดูรอบนี้เหมือนกับจะ take side ราชวงศ์นะ
ใช่
<chuckles>
คราวนี้เข้าข้างราชวงศ์ก็จะความเป็นคนอังกฤษไงความเป็นอังกฤษมาก่อนไง
ค่ะ
อันนี้หนังนี่มันยังมาจากไหนใช่ไหมหนังนี่คนอเมริกันใช่ไหมผิวสีมามามาว่าราชวงศ์อังกฤษได้ไง
เออ
มาเป็นพันพันปีได้ไงใช่ไหมไม่เคยพูดอย่างนี้เลยแล้วก็
ค่ะ
อาจจะเหน็บไปเจ้าชายแฮร์รี่ว่ารักเมียเกินไป
อืม
นี่นะ
ค่ะ
หลงผู้หญิงหัวปากหัวปากโมโหไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้
อืมอืมค่ะ
ต้องรอดูเพราะงานนี้ก็ไม่สื่ออังกฤษก็ไม่พูดจาไม่สวยกับกับในวิจารณ์วิจารณ์กับเจ้าชายแฮร์รี่เหมือนกัน
ค่ะ
ทำนองว่าคือไม่มีไม่ค่อยมีใครแง่บวกเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ นะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นประเด็นนะคะ ซึ่งก็ อ่า เรียกว่า อืม คือตั้งท่า ตั้ง ตั้ง ตั้งตารอ หลายคนก็ตั้งตารอนะว่า
ใช่
เอาล่ะ ออกจากวังไปเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะ อ่า ราชวงศ์แล้วเนี่ย
ใช่
เอ๊ะ จะไป
แต่ยังใช้สถานภาพ
แต่ใช่
หากินอยู่
เอ่อ ยังใช้ Duke and Duchess อยู่เนี่ย จะไป
อ่า
ทำงานอะไรอย่างไร จะมีหาเลี้ยงชีพได้อย่างไร หรือว่าจะมีอีเวนต์หรือให้สัมภาษณ์
ไปพูดอย่างสัมภาษณ์อย่างเดียวสัมภาษณ์อย่างเดียวก็ได้เงินแล้วใช่
สัมภาษณ์อย่างเดียวใช่ไหมคะพี่โส อืม คือพูดเรื่องในวังอะ
ใช่
นะ เพราะคนก็ไม่ค่อยอยากจะรู้
สัมภาษณ์เดียวก็ได้เงิน
คอยอยากจะรู้เรื่องในวัง อืม อ่ะทีนี้แวะกลับมาบ้านเราค่ะพี่โสแวะไปที่โควิดนิดนึงนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ ชัดเจนแล้วเรื่องของการฉีดวัคซีน ของท่านนายก ก็คือ แอสตราเซเนกา เนี่ย ท่านจะประเดิมเข็มแรกของ แอสตรา วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เอ่อ ทางคุณอนุทินบอกว่าทาง แอสตราเซเนกา เขาเอาวัคซีนมาส่งมอบให้กับกรมควบคุมโรคแล้วนะคะ เพื่อนำไปตรวจสอบรับรองรุ่นการผลิตอีก สองถึงสาม วันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน่าจะเริ่มฉีดได้ทันทีค่ะ วัคซีนของ แอสตรา จะเหมาะสำหรับฉีดในกลุ่มคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งถ้าสามารถฉีดได้ก็น่าจะฉีดท่านนายกเป็นคนแรกนะคะ ก็จะขออนุญาต เอ่อ ฉีดโดยเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ท่านนายก เอ่อ ตอบรับนั่นเอง
สามลุงนั่นแหละ
โอ้ พร้อมกันไปเลย
ทั้งสามลุงนั่นแหละเออใช่เกินหกสิบ ลุงป้อมลุงป้อมเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลุงป้อมเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
สามลุงนั่นน่ะฉีดเข้าไป
พี่ พี่โสค่ะ แต่ แอสตรา นี่รู้สึกล่าสุดมีกรณีว่ามีคนเสียชีวิตหรือยังไงไหมคะ ที่เกาหล
นอนอร์เวย์ไม่เหรอที่ไหนที่ไหน
ี เกาหลีหรือไง เดี๋ยวลองดูข่าวอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ อย่าพูดสิเดี๋ยวเขารู้
เอ่อ <laughs> เออ ก็บอกว่า หรือว่า แล้วก็ที่ออสเตรียเนี่ย ออสเตรียบอกว่าขอระงับการฉีด
ให้ใครผู้สูงอายุ
ก่อนสำหรับวัคซีน
ใช่
แอสตรา นี่นะคะเดี๋ยวจะดูข่าวอีกทีหนึ่ง
ใช่ อย่าบอกสิเดี๋ยวเขารู้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ล็อต ล็อตแรกที่รับมอบมาจาก แอสตราเซเนกา คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดสค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าได้พบกับทางท่านหยางซิน ท่านอุปทูต เอ่อซึ่งท่านรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยอยู่นะคะ
อืม
หารือกันใน สี่ ประเด็นกับท่านหยางซิน ก็คือเรื่องแรกคือเรื่องของการยืนยันส่งวัคซีนโควิด เอ่อ ซีโนแวคนะคะ แล้วก็เอ่อพูดถึงล็อต ล็อตสองเนี่ยว่าจากประเทศจีนในเดือนนี้ก็จะเป็นไปตามแผนคาดว่าน่าจะมาถึงไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยท่านอุปทูตเนี่ยเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาฉีดวัคซีนให้กับประชาชนจีนในประเทศไทยค่ะพี่โส
<laughs>
เออ ท่านบอกว่าให้รัฐบาลไทยเนี่ยทำจดหมายขอรับวัคซีนจากจีนในฐานะมิตรประเทศ ซึ่งคุณอนุทินบอกเราก็รับหลักการเพียงแต่ขอให้ท่านเสนอมาว่าจะมอบให้กี่โดสพร้อมกำกับเงื่อนไขมา
เอาเท่าคนจีนไม่อยู่อ่ะกี่ล้านล่ะ
ก็เอาตัวเลขนั้น
อ่ากี่ล้าน
แล้วก็ขอรับวัคซีนส่วนนั้นเนี่ย มา มาให้กับชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทย
ชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยคือชาวจีนแบบไหนล่ะ
นงเงี้ยเรียกจีนในประเทศไทยไหม
<laughs> พูดจีนต้องพูดจีนได้ก่อนนะถ้าพูดจีนไม่ได้คนจีนไม่ได้นะ
พูดได้นิดหน่อย
พูดนิดหน่อยไม่ได้ต้องพูดเต็มที่ <laughs> อ่านเราเขียนได้
ทานข้าวต้มเป็นอย่างนี้
<laughs> พูดได้เสียมวยได้อย่างเงี้ย
เจียมวย เจียบวย <laughs> นะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการฉีดก็ต้องคุยกัน อย่างเช่นว่าถ้าให้มาหลายล้านโดสเนี่ย แต่ว่ามีประชากรจีนในไทยเพียง สองแสน คน ก็จะทำต้องดูว่าทำอย่างไรเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในฐานะมิตรประเทศ
เสียหนูก็จีน เสียหนูก็จีน
ค่ะ ฉีดหนูฉีดไปแล้ว <laughs> ฉีดซิโนแวคไปแล้ว
ฉีดแล้วเหรอ
ฉีดแล้วเข็มแรกของประเทศ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เปิดประเดิมเรียบร้อย
อืม อืม
ค่ะซิโนแวคนะคะ แล้วก็ มีเรื่องคลายล็อกอ่าแล้วก็เรื่องลดวันกักตัว นะคะอ่าก็คือตอนนี้มีเริ่มจะฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คุณอนุทินบอกว่าวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเนี่ย ก็จะมีมีพูดเรื่องของการลดวันกักตัวผู้เดินทางจากต่างประเทศในสามรูปแบบ คือหนึ่งคนต่างชาติที่มีใบรับรองฉีดวัคซีนอย่างน้อย สิบสี่ วันแต่ไม่เกิน สาม เดือนก่อนเดินทางเนี่ยแล้วมีเอกสารเรื่องของการฉีดปลอดโควิดมาเรียบร้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ลดการกักตัวเหลือ เจ็ด วัน คือถ้าฉีดวัคซีนแล้วตรวจแล้วไม่เจอโควิดใน
อืม
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
อืม
ก็ยังกักตัวอยู่แต่ให้กักแค่ เจ็ด วัน นั่นกลุ่มแรก
อืม
กลุ่มสองคือคนไทยค่ะ คนไทยที่มีเอกสารรับรองฉีดวัคซีน แต่ว่าไม่มีเอกสารปลอดโควิด โอ้นี่สองเอกสารแล้วนะ ให้ลดกักตัวเหลือ เจ็ด วันเหมือนกัน แล้วก็กลุ่มสามคือคนต่างชาติไม่มีใบรับรองฉีดวัคซีน แต่มีใบเอกสารรับรองปลอดโควิด ก็กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มปัจจุบันที่เรารับอยู่นี่นะ
ใช่
แต่ว่าให้ลดกักตัวเหลือ สิบ วันค่ะ
อืม
นะ ก็อันนี้ยังยกเว้นผู้ที่เดินทางมาจากแอฟริกาอยู่นะคะ ที่ยังต้องให้กักตัว สิบสี่ วัน เนื่องจากว่ามีเรื่องกลายพันธุ์ค่ะ
ใช่
อืมนะ อันนี้ก็
มีมีมีอีโบลาด้วย
ค่อยๆจะคลายเรื่อยๆ ที่แอฟริกาเนาะ
ใช่ คองโก
ค่ะ นะ อันนี้ก็เอ่อเห็นทาง ท่านนายกเองก็ สั่งการบอกว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนกับเรื่องของการทยอยคลายล็อกเนี่ยมันต้องคู่กันไป
ครับ
นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าจะจะคลายล็อก อย่างสมมุติว่าในส่วนที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการใช้ให้วัคซีนก็ต้องคู่เป็นคู่กันไปด้วย
ใช่
นะมันจะได้จะได้นำไปสู่เรื่องการเปิดประเทศ
ครับ
ได้ในที่สุดนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว NewsHour
พบกันใหม่พรุ่งนี้
ค่ะ
ขอบพระคุณที่ตามรับฟังวันนี้ครับกดไลค์กดแชร์ไม่ชอบกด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 แชร์ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้
ค่ะ
แต่หวังว่าตามไปถึงขั้นนี้ต้องชอบแล้วล่ะนะ
ค่ะนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คำถามของท่านนี่รบกวนสมาธิผมเหลือเกินในเสียงในตอนเช้าเลยนะ นะ เรื่องการสร้างลิฟต์มันเรื่องธรรมดาเพราะว่าผมก็จำเป็นต้องพัฒนาทั้งสองตึกนะหรือสามตึกเนี่ยให้มันเกิดความสะดวกขึ้นนะเพราะว่าคนที่มาพบผมเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะพลเอกประวิตรหรอกมั้ง คนถามคำถามนี้มันนี่คือใครเนี่ยฮะ อย่ามองในเรื่องแบบอย่างเงี้ยนะผมคิดว่า เป็นคำถามที่ไม่น่าจะใช้ได้